ให้แต่ละชุมชนเนี่ยลอง หาข้อมูลเรื่องเจ้าหนี้ด้วยคืออาจจะไม่ต้องรอให้ลูกหนี้มาลงทะเบียนหรอกข้อมูลซึ่งประธานชุมชนประธานกรรมการอาจจะมีข้อมูลอยู่ว่าในชุมชนนี้ใครเป็นผู้ปล่อย หนี้รายใหญ่นั้นถ้าลองทำข้อมูลเจ้าหนี้ด้วย ก็ประกอบกันถ้าเรามี 2,000 ชุมชนอาจจะมีข้อมูลฝั่งนี้เพิ่มขึ้นบ้างด้วยก็ได้และอีกอันหนึ่งก็คือให้สถานธนานุบาลใช่ไหมของเราสถานธนานุบาลก็คือรถจำนำกทมเนี่ยไปพิจารณาเพราะเข้าใจว่าทางรัฐบาลมีนโยบายที่จะให้เงิน 5,000 บาทโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย อันนี้เราไปดูว่าเราจะแมทชิ่งกับทาง รัฐบาลอย่างไรก็ให้ไปดูว่าต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเตรียมกรอบวงเงินตรงนี้เท่าไหร่ก็เพื่อให้การแก้หนี้มันเป็นผลสำเร็จได้แต่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วปัญหาหลักสำคัญที่สุดเลยของการ หนี้นอกระบบเนี่ยคือเขาไม่มีที่ไปไง เขาไม่มีที่ไปเนี่ยก็คือว่าเขามีรายจ่ายแต่ว่าเขาไม่รู้จะไปหา ไอ้ต้นทุนจากไหนอันนี้คือปัญหาที่เป็นปัญหา ต่อเนื่องมานานแล้วว่าเพราะว่าคนรายได้น้อยไม่มีทุนในการไปเป็นต้นทุนเพื่อเอาไปเป็นหลักประกันในการกู้เงิน ก็ได้เน้นย้ำว่าจริงแล้วหน้าที่หลักของกทมอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราอาจจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบโดยตรงไม่ได้เพราะว่าเราคงไม่ได้มีอำนาจในการเอาเงินไปให้เขาแต่หน้าที่เราคือเนี่ยต้องไม่เกิดรายได้เพิ่มเติมรายจ่ายเพิ่มเติมให้กับเขาเช่น เขาต้องมีการรักษาพยาบาลที่ดีถ้าเขาป่วยเนี่ยเขาต้องรักษาฟรีตามสิทธิ์ของเขาโรงเรียนก็ต้องเรียนฟรีไม่ใช่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มนั้นอย่างน้อยเนี่ยเราต้องไม่เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชน